พี่ตุ๊กวันนี้สอบเป็นคนสุดท้าย
คนสุดท้ายค่ะ
คนสุดท้ายใช้เวลาเท่าไหร่คะเนี่ย
เกือบสี่ชั่วโมงอะค่ะ
โอ้โฮ แล้วเราเสียหายไปเท่าไรยังไง?
สองแสนแปดหมื่นกว่าบาทค่ะ
อื้อฮือ แล้ว แล้วเราอยู่ เราขายได้บ้างไหมครับ?
ไม่ขายค่ะ กินจนเป็นเบาหวานค่ะ
ซื้ออะไรไปบ้าง?
เอ่อ บูมดีแน็ก เพราะว่าเขาบอกว่า
อืม
อ่า ถ้าเรา ถ้าเราซื้อเนี่ยเราจะได้ สิบ บาทต่อหนึ่งหลอด
อืม อ๋อ เหรอ
แล้วก็วัน วันนั้นน่ะเขาบอกว่ายอดขายมันได้ สี่พัน กว่าล้าน
อืม ๆ ๆ
เราก็เลยคิดว่า เออ สิบ บาทต่อหลอดเราต้องได้
โอ้โฮ เรามั่นใจ
แต่ แต่เราได้มา แปดร้อย กว่าบาทน่ะ
จากทั้งหมดกี่
สี่พัน กว่าล้าน <chuckles>
ได้มา แปดร้อย กว่าบาท
เราได้ปันผลมา แปดร้อยกว่าบาท
อ๋อแปดร้อยกว่าบาท
พอปีที่สอง
แล้วหลังจากนั้น
ปีที่สองเราได้ปันผลมา หนึ่งร้อยสี่ บาท
โอ้โฮ เหรอครับ
<chuckles>
คือเขาคิดจากยอดรวมงี้เหรอ?
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาคิด
โอ้โฮ
คิดจากยอด ยอดขายทั่วโลกเลย
อา ๆ ๆอ๋อ
อา
แล้วเราตัดสินใจร่วมลงทุนเพราะอะไรตอนนั้นนะพี่ตุ๊ก?
เพื่อนอย่างเดียวเลยค่ะ
เชื่อเพื่อน
เชื่อเพื่อนคือ
เราเชื่อพวกพรีเซนเตอร์พวกอะไรไหมหรือยังไง?
ไม่ค่ะ พี่ พี่ไม่เชื่อพวกนี้อยู่แล้ว
อ๋ออันนี้เพื่อน
แล้วพี่ พี่ก็พูดกับเพื่อนตลอดเวลาว่า ไอ้ ไอ้การขายแบบนี้มันน่าจะเป็นธุรกิจแบบ เอ็ม แอล เอ็ม
อา
อ่า เอ็ม
อาเอ็ม
แอล เอ็มอ่า
แอล เอ็ม อา
แล้วเพื่อนก็บอกมันไม่ใช่ เขามีสินค้า มีคลังสินค้า มี เอ่อ อ่า มีตัวบริษัทจริงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
โอเค โอเคพี่ตุ๊กตอนนั้นเราขายไม่ได้เลยเปล่า หรือว่า
ไม่ขายค่ะ
อ๋อ เราไม่ขาย เราไม่ ข ไม่ขายเลย
ไม่ขายกินค่ะ
อ๋อ เพราะเรากะกิน
กินจนหมดอายุแล้วก็กิน
เราเราเรากะได้ส่วนแบ่งต่อเปอร์เซ็นต์ตรงนั้น
ใช่ ใช่
ปีแรกเท่าไรกี่ร้อยนะ
แปดร้อยกว่าบาทค่ะ
แปดร้อยปีสอง
ร้อยสี่ บาทค่ะ
แล้วของอยู่ที่เราเปล่าครับ
อยู่ค่ะ
เยอะไหม กี่ซองกี่อะไร?
อ๋อ ของที่หมดอายุที่เหลืออยู่กับเรานี่ ประมาณ สาม กล่อง
โอ้โฮ
ก็ ร้อยกว่า เอ้ย สาม กล่อง กล่องละ ห้าสิบ นะ ประมาณ ร้อยห้าสิบ
ซอง กล่อง
กล่อง ร้อยห้าสิบ หลอด
ร้อยห้าสิบ หลอด
แต่ว่ามีสินค้าอื่นอีก
โอ้โฮ
ตัวอื่นอีก
ด้วยที่เป็นแพ็กเกจของเขางี้
ใช่ใช่
ใช้เองหมดเลย
ใช่ กิน ก็บอกแล้วกินจนเป็นเบาหวาน แล้วก็บอกเพื่อนว่า
อื้อฮือ
เนี่ยเรากินตัวนี้แล้วเราเป็น เราเป็นเบาหวานจริงๆนะ เพราะว่าไปตรวจหมอบอกว่าเป็นเบาหวาน
อือ ๆ ๆ ๆ อือ ๆ ๆ
แล้วเพื่อนก็เลยบอกว่า ก็ไปถามที่บริษัทสิ
อืม
เขามีหมอประจำบริษัทอยู่
เหรอ?
ใช่ แต่เราก็บอก เราก็ไม่ เราก็ไม่ไปถามอะ เราก็บอก
ไม่รู้ว่าจริงไม่จริง ตอนนั้นไม่รู้หรือเปล่า
ใช่
งี้เหรอ?
ใช่ เราก็ไม่ได้ไปถาม ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โฮ จนมาวันนี้เนาะ เสียหายไปทั้งหมดกี่บาทนะครับ?
สองสองแสนแปด
โอเค
กว่าๆ
โอเค พี่ตุ๊ก โคชชี่ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ